สบายดีอีกรอบพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันได้เมื่อสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน มาเด้อบัดเด้อ ผู้ผู้ลงไปผู้ ไปลงไปจอบมีอะไรปะ
โอ้ยทั้งนี้โป้เด้ออย่าสาดมาเด้อ
แต่ละคนทำอะไรกันครับ สวัสดีครับ
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
เออพากันเห็ดยังอันนะลูก
เฮาเห็ดธนูวาว
สโนวาวเห็ดเป็นอยู่บ่ เห็ดเป็นอยู่บ่
แค่ละคนลงมานี่ก็ยังย่านบ่ตายแล้ว
ไป พากันเว้ากับป้าเมาสิไปจอบไม่ใหญ่ไร
น้อง
เจนาแดงมายังน้อโอ้ยกระเป๋าเงินคือใหญ่แท้วะ
แสดงว่า
ได้กระเป๋างามแล้ว
กระเป๋าเงินก็ใหญ่แท้วะป้น
ใหญ่แต่กระเป๋าพี่น้องของบ่มีเงิน
ป้นป้นป้น
มีหน่อยๆมีบ่หลายพี่น้องเอ้ย อยากไปเฮือนแต่บ่หานมาผู้เดียวนั่นนี่นะ
อีหยังอยากเมื่อเฮือนนี่บ่หาน
กลางเว้น
ตาเว้นหลกโล
เอ้าหมู่เว้นนี่เฮามา
ดิวตีน
เฮามาแล้วเฮาสิเข้าในเฮือน
ดิวตี
มาส่องเมืองใดเด้ มาแล้วก็เต็งจึดขึ้นไปเฮือนแล้วกำลังส่องได้สิจับไม้ออกเด้ กินมาแหลก
<laughs>
ว่า โอ้
เอาไปเอามากิน ลมพัดมามันเน่าขี้สีอีกเน่าอันห้องน้ำก็สิบ่มันมีกลิ่น
ว้ายกินแปลกๆไอ้นอกกระต้นเฮือนแลนเลย
นั่นแล้วเฮือนบ่มีคนแล้วเอาไปมาย่านหดเฮือน
ย่านเพื่อน
คันมาผู้เดียวบ่มาเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเจนาแดงย่านเฮือนเฮือนนะเฮือนพ่อเฮือนแม่พ่อแม่ตายแล้วบ่มีไผอยู่บัดนี้เจนาแดงก็อยู่เฮือนเราเนาะ
ย่านเฮือน เอ้า ก็เข้าไปแล้วก็ มันเย็นใส่หม้ออีกเดี๋ยวมันบ่ได้อุ่นนะเฮ้ย
แต่แม่นนั่นแหละ
อืมมันเป็นว่าเว้ยนะว่า
มันก็เย็น
มันก็ไปทางใหม่เลย
ป้านน่ะสิบ่ให้เฮาแล่นเนาะตั้งแต่เฮือนเอาโก้พี่มีแต่เฮือนคนตายเฮือนแม่เฒ่าเฮือนเฮือนเอาโก้กับคนตายเฮือนแม่เฒ่ามั่งกับคนตายคิดเห็นโลงแม่เฒ่าตั้งอยู่ทางข้างเฮาจะมาแล่น
เออ มันเต้นตั้งก็ตั้งอยู่ละ
คือคือใส่แม่เฒ่านั่งคอกมอกนั่งอยู่ในหน้าเฮือนคอกมอกเฮาจังมาแล่น
เออ แล้วจังว่า
ปิดไฟชุดสาย
จะว่ามาจะว่าเป็นเย็นๆ
อืม
มันสิไปแพ้มันโอ้ย
ย่านๆนั่น
อันนี้บ่ได้ ยังเว้นโลกโลกนี่บ่กล้าขึ้นติ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ไปได้ถ้ามีลูกมานำจากสิคืนเฮือน
ตายแหละ มึงดู หาได้เฮือนพี่น้อง ยังแดดยังทะเลอะอยู่ยังย่าน
โอ้ยย่านได้มาเวทนี่แปลกๆกันนอกก็ต้นเฮือนแหลนเลย
ขะเยินป่าเมาหวังปีใหม่ปีใหม่แล้วเด้อหอยความว่าละสาว จะสาวบับบ่จักมาห้องนะ <laughs> บ่แม่นพุ่นน่ะบ่แม่นนะ
บ่แม่นเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเสียงเฮา
เออ <laughs>
มื้อนี้เขามานอนเฮือนบ่ว่าซั่นแท้บ่ตื่นมายังบ่เช้าหาไผก็บ่เห็นบ่ได้
ป้าเมาเราบ่ได้ย่านได้ นะเราเราย่างเนาะพี่น้องย่างแต่เฮือนเราโง่มือเฮือนสะ แพงมันมีเฮือนเอาโก้ เอาเหลื่อมกระต่าย บัดไปหอนหาเฮือนไม่เฒ่ามั่ง ไม่เฒ่ามั่งก็ได้บัดเอาโลงมาตั้งไว้ในขางทาง ป้าเมายังบ่ญาติมาห้าวนะใส่เกียร์ม้าเมื่อเอาแล่นห้องไฟบ่ได้เปิด
แม่แล้วมันมืดคืออยู่เนาะ
เออ
ก็อยู่ตารางนี่นั่นว่าบ่เย็นแต่กล้าว่าเฮาโยกขึ้นไปทางเฮือนแล้วมันต่างหรือใด
เฮานะฮะกะกะเฮานะบ่เคยไปกลางคืนเนาะมื้อน่ะมาเกี่ยวข้าวซอยเจหลังเด้แล้วเมื่อดึกสี่ทุ่มเฮาเมื่อ เฮาก็คิดว่าเออเมื่อบ่เป็นหยังดอกเฮือนคนบักหลายเพราะว่าปิดไฟสุดสายมันมีแต่เฮือนคนตายห้วยฮะจังมาแล่น <laughs> ใส่เกียร์ม้านะแม่มาแล่นน้อย เฮาก็หายหายพวกนะเอาไปเอามาเฮือนบ่ตายกับเฮือนตายก็สำคัญบ่เปิดไพ่แล้ววะห้วยฮะจังมาหาย
อันแล้วยังบอกกันใครอยากคิดมักตัวแห่ละ ไปเอาโลดดกแท้ๆใด
<laughs> เถื่อแห่นะ
อือ
คือบ่เก็บลงวัดแน่
เอาคันมามีหมู่จะสิพามาเก็บ้คันผู้เดียวบ่มาเก็บได้ย่านก็ยัง
โอ ย กลางเว้นนี้
เออ
วัดวัดอย่าเล่นน้ำ
กลางเว้นก็ย่านยังวะ
พี่น้องพังเอา
เจดแดงนะใจบริสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อนี่ย่าน
กลางเว้นกะย่าน
คำเดียวก็คือย่านเขาเพื่อนบ่ได้ มื้อน่ะมาเมียนเพื่อนยังเด้อ เทิงลูกเทิงหลานมา
อืม
มาเขาในเฮือนผู้เดียวบ่เขาได้สู้เขาไปก่อนสู้เขาไปใน <laughs> สั่งลูกเขาไปก่อนแม่เขาน้ำหลัง
โอ้ย
<laughs> กลมญาตินั่น
ว่าพื้นหางหม้อค่อนอยู่ได้เซยเนาะมากะ
มันบริยานไหน
อืมมันเป็นน้ำคน บางคนกับบ่ย่านไปไปไป ไปจอบแม่ยายไรก่อน
เท่ากับท่านไปจอบได้เป็นอะไร
จังว่าเฮาก็สิไปนี่
อยากไปจอบไปเผาแน่อยากไป
ไปใส่เกลือไป
นักกว่าเก่าแล้วลูกบ่ได้ ลูกบ่ได้แล้ว
เด็ด ไปจอบแม่ยายไรก่อนพี่น้อง ได้ยินข่าวเพิ่นเป็นหมักไหม้ตุ่มเดียว เป็นใส่อันสนนองว่าซะย่างบ่ได้ <coughs> ป้ามาเอาส่วนมา สาวแพงก็ ไม่ได้คอยมาคุ้มไตเนาะก็บ่กะบ่กล้ามาพี่น้องเอ้ยคันบ่มีหมู่ก็บ่มาแล้วเนาะ ป้ามาเอาส่วนมาก็เลยมา กับว่าสิมาเบิ่งปลาเพิ่นแหน่ซื้อปลามากินแลง อยู่ทางใดเอื้อย ป้าเมา คือสิแม่นอยู่ทางครัวไปแหล้วเนาะ ป้าเมามาก่อนแล้ว เอาไผสะหดพักหดหยังให้เนาะหาว่าลูกรถบ่ได้ ฮะ ปลาปลายา ปลาพักอีหยังอันนี้ปลาอันนี้ว่าพักอันนี้นาพักอีนอกนั่น พักบัวบก
ได้ บุญมันผึดแท้
เอื้อย
นะ
ผักบัวบกงามมาเลย
กอดอุ้มสี่ขึ้นกาบ่หยิกอยู่มันสิล่มน้ำกันพุ่นแหละ
สายป่านะลูกได้แล้ว
เอา ว่างก่อนลูกเอาเอาว่างก่อน
ลูกได้แล้วบ่ป่านะ
โอ้ยยัง
ยัง โอ้ย
กินข้าว เอาอย่าไป
โอ้ยคืออยู่มืดแท้อันนี้
ถือตีนไม่ใหญ่ลูกถือตีน้ไม่ใหญ่นี่ถือตีนไม่ใหญ่
มาเด มาเด้อกินข้าว
โอ
ไปได้แล้ว
้ยบัดสิเจ็บสิเป็นก็บ่ได้ยากเนาะป้า
มาพี่บังคับ
โอ้ย
นั่งลง
โอ้
นั่งลงลูกนั่งลง
พี่น้องเอ้ยมักไม้ตุ่มเดียวเพิ่นว่า ย่างบ่ได้
นั่งลงบอส
กินบ่ลูก
มาพี่ลูกมันอยู่มันสิถือตีนไม่ใหญ่
กินข้าวกับปลา
หากะกินเดียวนี่แล้ว
นั่งลงคนบุ
แต่เช้าบ่มีแนวกิน
คนบุ
ป้
กับบ่
เออ
าบ่ฮ้อนติป้า
ฮ้อนเห็นได้แมงวันแล่นนำ
โอ้
อืม ไปนอนจื้อแหงสิบ่นายบ่บาด อืม ก็มาเนี่ยนี่ก็เหยียดนั่นนี่ก็บึ่งอยู่สันใด
อืม
คันเอาไปเสื่องพะยัน
อืม
ได้แต่ว่าถ้ายาอ่อนคอแลมนะ ถ้าไปผลลุยไป ถ้าไปผลลุย
ครูเอาผงฮิโร่น่ะปัวแพ้พี่น้อง
และมันแลสักก่อนให้อีนางกูให้
มือแรงครูโหลดเสร็จเลยครู
อืม
อืม
มันแห้งเขาทบทบ
อีนั่งก็บ่ทันมาบ่นี่ มาแล้ว เออ
ยังบ่ได้มาดอกเพิ่นบ่
ยังแต่นั่งไง
เออ
ให้มา
อืม
เฮ้ยเดือนหกก็สิมาเลี้ยงงัว
เออ
กินได้ไหม
แม่นแล้วดำหน้าพุ่นแหล้วกระเทินแหละ
อืม อืมมันกระเทิน
ผู้อยู่ก็เบิ่ง นี่แหละนี่ได้เอื้อยใหญ่ เอื้อยจันขีดพี่น้องเบิ่งแม่ถา จันขีดก็ไปทำงาน
โอ้ยเว้าไรสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักสิอาแลนเอาลูกบ่จักสิแลนเอาหลาน ลูกก็ไปกรุงเทพกรุงไทยหาเงินหาคำเบิดแหละปลาล้านให้เดียวนี่จักจะเบิ่งแม่จะว่าบ่ได้มาเบิ่ง
<laughs> เออ อืม
เพิ่นไข้แน่แหละกับพ่อทูดพ่อทาดก็โทษไปนั่นแม่เอ้ยว่ะ
อืม
เอาก็สิตายคือกัน
ยากแล้วเนาะ
บ่จักชวนมากระโพดกับป้านนี่ผัวเขาลงเห็ดว่ะ
อ้าบ่ได้
จังว่าโอ้ยมันหลายอย่างหลายแนวยังว่าพี่ลึกพี่ล่ำเลย
เออ อืม อืม น่ะ
โดยโดย
อืม
เอาขนมให้มันเลยที่ไปมาไม่ได้ขนมยังเอาให้ไปแล้วแม่ก้องสิไปจ่ายมาสิ
อัน อันนักขี้ว่าอันไหพืชอยู่
หน้าขี้แล้วอันนั้นน่ะ
อันปลาเปื่อยหะได
เออ
ลายมือลายเว้นแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ขาบริกินอิหยังกินแต่ปลาขาวอันนี้ยังมาตัวใหญ่นี่อันนั้นจำนี่
เอ อ เขาไปซื้ออยู่ไสป่าไหอะนะ
อันนี้ไปซื้อปากซอง
โอ้
เอ
แล่นไปปักซองผัว
อ
เล่นไปปากซอง
บ่ได้ลงวัดสั่งเพนนี่
บ่ได้ไปหาลงวัด
แม่บ่กินข้าวลงมาบ่ได้กินข้าวกับหยังว่าไปได้เฮ้ยให้อีท้องเอาไปเผา
บ่ได้กินข้าวตะวันนี่
ขะล่ำบ่ปะขะล่ำ
ชวนให้
พลังมาเรียรอ
กินบ่
กินได้แต่ปลา
อันนี้นะ
กินได้แต่ปลา
กินได้แต่ปลาขาวหางขาว
อืมหางแดงก็กินบ่ได้
อืม
บ่ได้หางขาวเกล็ดขาว
หา โอ้ยหายากแล้วแนวนี้
อืม
แล่นเขาในเมืองหมดแล้ว
ตัวเล่น
ในเมืองก็มีแต่อยากปลาหางแดงๆน่ะหลายหางขาวน่ะอยาก
ปลา
อืม
อึด
ตะเพียนให้ได้นาง
ตีปลาตะเพียน
อืม ปลาตะเพียนเนาะ
อืม
อืม
อืมขาว
บ่แม่นดีตีนไปหาเด้อนาง
เออตาม
อืม
เอา
สบายแล้วนะ แต่ว่ามาได้
เฮ้ยมือแรงตัวใส่เราเด้อเฮ้ยฮีโร่นะ
เว้ย
อย่าไปเป่าแล้วบ่ป้า
ยัง
เขามาเป่า
เที่ยวไปเยอะบ่
ยาดีหมดแล้วจนเขา
โอ้วางมัน
อืมใส่โลดมันแห้งทึบๆเขาโลด
ปงไข่หมดแล้วจังยา
เงินใหายสองแสน
อืม
พระเจ้าสิบอก
ให้เที่ยว
อืม
เองเนาะพระเจ้ายานะ
มาเป่า แล้วก็
ใส่โลดมันปัวแพ้พี่น้องให้มันเป็นขาเสือขาหยังนำกินน้ำท่าน้ำ
เรากับบ้ามือ ทุกอย่างเลย ป้าก็จนว่าจากโถแล้ว
อยากเทาะแล้วลูกขายก็บ่ได้
เออ จากโถแล้ว มาข่อยแน่มาข่อยแน่เดี๋ยวหาคนก็บ่มีบาท จะสิเฮ็ดจะได้
อืม
ย่างไปขายปลาก็บ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้วเว้ย
อ๋อบ่ได้จักดี มันเจ็บนี่
บ่ได้บ่ได้มันอยู่เส้นซ้ำ
อืม
นี่มันอยู่ที่ใด
มันได้สิได้
มันมันอยู่เส้นซุ่มได้ในตีนน่ะ
ย่านอยู่เดียวในตีนก็ดีนะ
เผื่อมันเศร้าเนาะจะสิเป็นอัมพาตเนาะป่าเนาะ
โอ้ย บึง
มันอยู่มันมันอยู่ตีนนี่มันอยู่เส้นซุ่มเฮาย่างยากอยู่แล้ว
อันนี้เพิ่นว่าเป็นหมากไม้ตุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย อันเป่าเอา
ทา
เป่าเอาน้ำหมอหมอลาวเฮาเนาะ
ทายาน้ำยาก็ใส่คือกัน
ยากะทาเอา
หมอลาว
ป้าเอาน้ำร้อนบ่ล้างนะป้า
เออ
เอาน้ำอุ่นล้างเนาะ
หน้าฮ้อนน้ำซีอุ่นๆนั่นแหละ
อืม
ถอกลงจาก
ว่าอย่าไปถอกลวกติ
อืม
บ่หวดนี่นะ
บ่อุ่น
เอาน้ำอุ่นๆนะล้างใส่สำลีแล้วล้าง ถูออก
ถูนำบ่ได้ถูก็ไปโลด มึงเอาอันยานะใส่นี่นะถู
อืม
ๆอืม
แจ๊กไปแล้วก็ไป
อืมแม่น
ถูแจ๊กไปแล้วก็ไป
ป้าบ่ได้เป็นเบาหวานบ่
นะ บ่
ถ้าเป็นเบาหวานมันมิ้นแหละนะ
อืม
อันนี้มันบ่ได้มิ้น
อ่าเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาชมมามาจอบมาเยี่ยมป้า เพิ่นบ่สบายเนาะช่วงนี้
มาเบิ่งอาการ
ก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง
ลูกกัน
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ รอชมคลิปหน้าสบายด
เฮ้ยจานคิดเพิ่นอันโทรมาแล้วมื้อนี้
ีสบายดี